สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมหนุ่ม168เทวกุลนะครับจะมาพูดเรื่องอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ป้องกันนะครับอุปกรณ์ safety อุปกรณ์ป้องกันนะครับความปลอดภัยในการตัดหญ้านะครับวันนี้ผมก็จะเอาหมวกนะครับ เอาหมวกมานำเสนอ ให้ลูกค้าเป็น เขาเรียกว่าหน้ากากตะแกรงรุ่นตะแกรงนะครับลูกค้ารุ่นนี้ก็จะดีนะครับรุ่นนี้หน้ากากตะแกรงรุ่นนี้นะครับก็สำหรับใครที่ ศีรษะเล็กศีรษะใหญ่ตรงนี้ก็จะปรับได้ลูกค้า ก็จะปรับได้ลูกค้าครับ ลูกค้า มันก็จะปรับตามขนาดยึดไซส์มาได้นะครับ ตัวนี้ปรับได้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะ กระชับได้คลายออกมาได้สำหรับคนที่ ต้องการนะครับขยายศีรษะใหญ่นะครับใจที่เล็กก็หมุนเข้ามาให้มันกระชับกับตัวเองลองดูเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าสมมติลื่นๆอย่างเงี้ยนะครับมันตกอย่างเงี้ยนะครับลูกค้า บางคนก็ใช้ไม่เป็นก็จะ ลำบากนะครับ แล้วก็ปรับเลยนะครับข้างนี้ก็หมุนเข้าข้างนี้หมุนสวนทางกันลักษณะนี้นะครับ มันก็จะฝืดลูกค้าครับ มันจะฝืดปั๊บคราวนี้เนี่ย จากสังเกตเนี่ยมันจะรัดศีรษะผมมากไปหน่อยนะรัดหัวผมมากไปหน่อยผมก็คลายให้หลวมนิดนึง นะครับแล้วมันก็จะพอดีลูกค้ามันก็จะตัดสบายนะครับเราใส่สบายแล้วเราก็ตัดหญ้าไปเศษอิฐเศษหินจะกระเด็นเข้ามาก็ไม่ถึงหน้าเรานะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่2รุ่นลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีรุ่นกระจกอีกรุ่นหนึ่ง บางคนไม่ชอบรุ่นตะแกรงผมก็จะมีรุ่นกระจกนะครับ แต่รุ่นกระจกเนี่ย มันก็จะติดแบบเป็นฝ้าๆหน่อยแต่มันก็สามารถลอกฟิล์มออกได้นะครับลูกค้าลอกฟิล์มออกได้นะครับแต่บางคนก็บอกว่าเวลาหายใจแล้วมันจะเป็นไอของเหงื่อก็จริงครับลูกค้าอันนี้นะก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับอันนี้ก็ใบละ190 บาทเราก็สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมภูมิใจวันนี้นำเสนอสนับนะครับสนับแข้งนะครับ ไว้เผื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับใบมีดหรือเศษอิฐเศษหินที่กระเด็นใส่หน้าแข้งเราจะ safety มากนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็มีนะครับ ก็จะใช้ง่ายลูกค้าครับ ใช้ง่ายเป็นกิ๊บล็อก นะครับ เป็นกิ๊บล็อก นี่ครับลูกค้าเบาๆเบาๆนะครับ เป็นนวมนะครับแล้วด้านนี้ก็จะเป็นเข้ากับร่องเข่าเราพอดี นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ลูกค้าเห็น นะครับ นั่งได้งอได้นะครับ ก็แค่ดึงมารัด นะครับ ปั๊บ ล็อกนี่นะครับ แค่ดึงมาล็อกปั๊บ นะครับ ปั๊บ นะครับ ก็จะ safety เข่าเรานะครับ safety นะครับ นี่นะครับ ทำจากเขาเรียกว่า หนังนะครับ เวลามีดหรืออะไรโดนแข้งโดนขาเราก็จะ safety ความปลอดภัย นะครับ ก็ ชิ้นนี้คู่นี้ก็390 บาท ลูกค้าสะดวกเบานะครับเบา เอาไว้ป้องกันความปลอดภัยนะครับดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นการล็อกลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็สายสะพายนะครับ สายสะพายตัวนี้ก็390 บาทนะครับใครที่สนใจก็สั่งผมเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับหนุ่ม168เทวกุลเราก็พยายามนะครับพยายามจะสรรหาสิ่งที่ มีประโยชน์สิ่งที่ดีกับลูกค้าเรานะครับเอามาให้ท่านได้เลือกกัน ชิ้นนี้390ชิ้นนี้390ชิ้นนี้190 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งผมเข้ามาได้ผมเองก็มีบริการนะครับ ท่านเองที่คิดว่า อุปกรณ์ที่ผมนำมาให้ลูกค้าเห็นมีประโยชน์กับ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องของเราก็ กด เขาเรียกว่ากดแชร์ให้ญาติพี่น้องหรือก๊อปปี้ ลิงก์ไปให้ญาติพี่น้องเราดูได้นะครับก็ ผมเองก็พยายามสรรหานะครับแล้วก็ ฝากนะครับถ้าคิดนี้ว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ168เทวกุลนะครับวันนี้ผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนหนุ่ม168เทวกุลมาโดยตลอดครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ